เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชม พวกผม มิสเตอร์เบนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Samsung Gear VR กันนะครับ ซึ่งมันเป็น Oculus นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับมือถือรุ่นตระกูลของ Samsung Note ห้า เอส หก Edge Plus เอส หก แล้วก็ เอส หก Edge นะครับ แล้วก็ตระกูลที่สูงกว่าเช่น เอส เจ็ด เอส เจ็ด Edge นะครับ นี่ก็ตามนี้นะครับ กล่อง มาแกะให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ตอนนี้กลับมาบ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยเออมาแกะกล่องให้ดูเพิ่งซื้อมานะครับ ตามที่สัญญาหลังจากสตรีมมิ่งสดไปแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะลอง test กับ เอส เจ็ด Edge ที่เพิ่งซื้อมานะครับผม ด้านข้างมีอะไรไหม ด้านข้างไม่มีนะครับ อ่ะ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็เนี่ย บอกว่าใช้กับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันของมันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นว่ามันเป็น Virtual Reality นะครับ เที่ยวก่อนผมเป็น Reality อะไรไม่รู้ เพราะว่า เออไม่เคยติดตามข่าวสารนะครับ ไม่รู้ว่า วี อาร์ ย่อมาจากอะไรจริงๆ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้จะมาเล่นเกม แล้วอัดลงให้ดูนะครับ ก็อ่ะ เราไปแกะกล่องกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอเค สักครู่เดียวครับ เอาละครับ หลังจากได้ที่แกะกล่องไปนะครับ เรียกว่าอะไรอะ ตัดที่ซีลออกนะครับ ก็เพราะว่าผมใช้มือเดียวนะ ก็เลยต้องพักไปตัดก่อนนะครับ อืม แล้วเดี๋ยวจะมาดึงออกด้วยมือเดียวได้ละ ปั๊บ เรียบร้อย อันนี้ผมตัดยัง นี่ยังไม่ได้ตัด ผมตัดข้างนี้ไปแล้วนะครับ อืม ลองดูก่อน <coughs> เสียงไม่ค่อยมีไม่สบายเลยนะครับ เปิดไงวะ เปิดงี้แหละ อ๋อ ต้องดึงออกมานะครับ นี่ ฮัลโหล เออแป๊บนึงนะครับ ดึงยากจัง โอเค ตรงนี้ <coughs> นี่นะครับ ในกล่อง หมดแล้ว มีแค่นี้นะครับ ทั้งหมด นี่ไม่มีอะไร นี่นะครับ หน้าตาเต็มๆของภายในกล่องของมันจะมีอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือแน่นอน นี่ครับ คู่มือ ไม่โฟกัสวะ เออ นะครับ อ่า วางไป นี่จะเป็นสายนะครับ ที่ไว้รัดหัวของเรานั่นเอง เพิ่มวางไปก่อน อันนี้ก็สายรัดหัวเช่นกันนะครับ มีแต่สายรัดหัวนะครับ โอเค นี่ก็อะไร Warranty Card นะครับ บัตรรับประกัน นี่ พระเอกของเรา นี่นะครับ อันนี้จะเป็นทัชแพดนะครับ มีปุ่ม back อยู่นะครับ เราก็จะใส่มือถือไปทางนี้นะครับ ตรงสีดำนะแกะออกมาใส่ นี่ด้านในนะครับ อยากจะบอกว่าตรงที่เนี่ยที่ผมจึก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 เนี่ยนุ่มมากนะครับ ฟองน้ำเขาทำมาดูดีมากเลยนะครับ ให้ดูด้านล่าง นี่นะครับ นั่งก่อน นี่ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง อยู่ด้านในนะครับ โอเคครับ ก็ ทั้งหมดภายในกล่องนะครับ ก็มีเท่าที่เห็นนี่เลย นี่นะครับ ก็หมดแล้วการรีวิวสั้นๆนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมมีแฟนเพจแล้วนะ อย่าลืมไปกดไลค์กันนะครับ เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆไม่ให้พลาดนะครับ ก็แค่นี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ